ส่วนทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมกันนะครับเมื่อคืนนี้ก็มาประชุมวางแผนและก่อนหน้านี้นะครับเป็น
กราบขอบคุณครับ
ในวรวิหารและประธานการสร้าง พุทธศาสนา ประจำ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติณ บัดนี้ขอเรียนเชิญท่านเสกสรร
ของทางอำเภออู่ทอง ในโอกาสเดียวกัน ได้จัดสร้างซุ้มประตูเพิ่ม3ด้านโดยได้รับการสนับสนุนจากชมรมชาวโหเล้งอู่ทอง ชมรมตระกูลแซ่ลิ้มอู่ทองสโมสรไลออนอู่ทอง
รับ มอบไม้มงคลจากท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระ ที่มงคลนะครับได้ เสกคาถาแล้วก็ และขณะนี้นะครับเป็น เราก็แง่นมองตาจะบอดเลย
ภาพที่หนึ่งนะครับก็คือการพบเจ้าพ่อองค์เจ้าพ่อครั้งแรกที่แม่น้ำ
นะครับ
ทิยังโมเล สกยะ นัง
อู่ทองอย่างเป็นทางการ ได้เกิดขึ้นใน วันไหว้พระจันทร์ครับ
ในช่วงของวันนี้นะครับก็เป็นพิธีวางแท่นเทียน
ปฐวิโภคะเล อภิเส เก สังเกสีเต โอคะเล อภิเส เก
ขอพรจากฟ้าครับขณะนี้ เวลา 10:35 น.
ยันโต โพธิยังโมเล สักยา นันทิ
ทุกท่านนะครับเข้ายังนั่งยัง
โมเล สักยา นันทิวัตโนเอ วังตวังวิจโย
ความเป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับในช่วงนี้นะครับเลิกงามยามดีนะครับพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ
แซ่ลิ้ม ซุ้มที่3ไลออน
เรียนเชิญแขกผู้เกียรติที่ได้รับซองไว้นะครับเรียนเชิญ
สัพพมังคลัง ปะภาเว ตาโสทิ ราคันตุสาพเทวตาสัพ
ในวรวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้นะครับแล้วก็ สุภชัยครับประจำที่มีดเบอร์2สันตวิจิตจะเป็นตัวแทนการมอบเงิน ในนาม